สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ มาพบกับครูอาร์มอีกแล้วนะครับ ในวิชาสังคมศึกษา นะครับ เราจะมาเรียนในสาระที่หนึ่ง พระพุทธศาสนานะครับ <coughs> วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนในเรื่อง อริยสัจสี่นะครับ แน่นอนว่าคำว่าอริยสัจสี่มันลงท้ายด้วยสี่ใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีอย่างน้อยสี่ประการใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับ ความหมายของอริยสัจสี่นะครับ ว่ามีความหมายว่าอย่างไรบ้าง และประกอบไปด้วยอะไรนะครับ ไปชมกันเลย <coughs> อ่ะก่อนที่จะไปเรียนเนื้อหานะครับ ครูจะถามนักเรียนก่อนนะครับว่า อริยสัจสี่เนี่ย อ่าไม่ใช่นะครับ ครูจะถามนักเรียนว่า พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยตรัสรู้ด้วยหลักธรรมอะไร พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยหลักธรรมอะไรครับ ให้เวลาคิด ห้าวินาทีครับ อ่านะครับ บางคนรู้แล้วนะครับ บางคนตอบได้แล้วนะครับ อ่าหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็คือหลักอริยสัจสี่นะครับ นักเรียนดูหัวข้อตัวสีเขียวแล้ว อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับมาดูความหมายกันเลย พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ว่าด้วยหลักความจริงที่เกิดจากพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า อันเป็นหลักสัมพันธ์แห่งเหตุผลที่ไม่แปรผันทำให้ผู้ศึกษาปฏิบัติตามหลัก สามารถก้าวพ้นความเป็นปุถุชนก็คือคนธรรมดานั่นเองนะครับ ที่หนาด้วยกิเลส นะครับ ก็คือความโลภนั่นเองนะครับ สู่ภาวะแห่งอริยบุคคลก็คือบุคคลที่ มีการพัฒนาตนเองแล้วนั่นเองนะครับ ด้วย หลักธรรมะนะครับ ด้วย สู่สู่ภาวะแห่งอริยบุคคลที่ประเสริฐด้วยคุณธรรมได้อย่างแท้จริง ด้วยหลักความจริงที่ว่านี้พระพุทธองค์ทรงบัญญัติเรียกว่า อริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค <coughs> ต่อไปนะครับ อริยสัจสี่นะครับ มีความจริงอยู่สี่ประการก็คือการมีอยู่ของทุกข์ เหตุแห่ง เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และหนสะหนทางไปสู่ความดับทุกข์ ความจริงเหล่านี้เรียกว่าอริยสัจสี่ จำไว้เลยนะครับ มีสี่ประการก็คือการมีอยู่ของทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ หนทางไปสู่ความดับทุกข์ อ่ะ <coughs> เมื่อกี้นะครับ อริยสัจสี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับนักเรียน อ่าพูดพร้อมกันครับ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ แล้วก็มรรค นะครับ อันนี้ก็คือ องค์ประกอบของอริยสัจสี่ อ่า ต่อไปนะครับ มาดูความหมายนะครับ ของทุกข์ สมุทัย นิโรธ แล้วก็มรรคนะครับ อ่า ทุกข์คืออะไร ทุกข์ก็คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจนะครับ ของเราเอง หรือ การเกิดปัญหา นะครับ ภายในจิตใจเราเนี่ย เราก็จะมีความทุกข์นั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปสมุทัย สมุทัยก็คือการวิเคราะห์หาสาเหตุแห่งทุกข์ การหาสาเหตุแห่งปัญหานะครับ หาให้ได้ว่าอะไรที่ทำให้ เรามีความทุกข์นะครับ เราก็หาสาเหตุเพื่อที่เราจะได้มาดับทุกข์นั่นเองก็คือนิโรธ นิโรธคือการดับทุกข์กำจัดปัญหาหรือว่าลงมือแก้ไข ต่อไปมรรคก็คือหนทางแห่งการ ดับทุกข์นั่นเองนะครับ หรือหนทางแห่งการแก้ปัญปัญญา นะครับ อ่า ต่อไป ครูจะยกตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนได้เห็น ให้เห็นเกี่ยวกับ ทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคนะครับ ก็คืออริยสัจสี่นั่นเอง อันนี้คือตัวอย่างนี้นะครับ ครูไปนำภาพมาจาก เฟซบุ๊ก นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เขาด้วยนะครับ อ่า ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่ามันเกี่ยวอะไรกับ อ่า อริยสัจสี่กับ อาร์ โอ วี เนี่ย มันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไรบ้าง อาร์ โอ วี ก็คือเป็นเกมอย่าง อย่างหนึ่งใช่ไหมครับ ที่เด็กๆทุกคนเคยทราบมาแล้ว เคยเล่นมาด้วยใช่ไหมครับ อ่า ทุกข์ก็คืออะไร ทุกข์คือ การที่เราหัวร้อนขึ้นมา ตอนที่เราเล่นเกม ใช่ไหมครับ ตอนที่แรงตกหรือว่าดาวหายไป เราก็จะ เครียดวิตกกังวล หัวร้อน พูดจาหยาบคาย อันนี้ก็คือการเล่นเกมต่อไป อันนี้ก็คือเป็นทุกข์แล้ว ต่อไปสมุทัยสาเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมครับ ก็คือเราอยากเล่นเกมมากเกินไปครับนักเรียน เราไม่อยากแพ้ เราอยากเอาชนะอย่างเดียว อันนี้ก็คือทำให้เรา เกิดความทุกข์ขึ้นมานะครับ ต่อไป นิโรธก็คือดับทุกข์ เป้าหมายก็คือ เราต้องไม่เครียดกับเกมจนเกินไปนะครับ เราต้องดับทุกข์ให้ได้ เราต้องให้อภัยตัวเอง ให้อภัยเพื่อน <coughs> นะครับ อันนี้ก็คือ เราจะสามารถดับทุกข์ได้ ต่อไปมรรคหนทางแห่งการดับทุกข์ ก็คือการเล่นเป็นเวลานะครับ ฝึกคิดบวก ฝึกทักษะการเล่น จัดการอารมณ์ ฝึกทำงานเป็นทีมนะครับ หนทางในการดับทุกข์ อ่า นักเรียนมาดูด้านล่างนะครับ ทุกข์เนี่ยมันเป็นปัญหาใช่ไหมครับ สมุทัยเป็นสาเหตุ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสาเหตุของความทุกข์ นิโรธก็คือการดับทุกข์ใช่ไหมครับ เป้าหมายที่เราจะดับทุกข์ ต่อไป มรรคก็คือหนทางหรือว่าวิธีการแก้ปัญหา นะครับ อันนี้ก็คือเราก็ต้องมองไปหาเหตุอันนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมโยงเป็นเหตุเป็นผลกันอย่างนี้นะครับนักเรียน อันนี้ก็คือ หลักความจริงอันประเสริฐสี่ประการนะครับ อันนี้ ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนลองใช้หลักอริยสัจสี่เนี่ย เอาไปคิดนะครับว่า เรามีเหตุการณ์คล้ายๆกับเหตุการณ์เหล่านี้หรือไม่นะครับ <coughs> สำหรับวันนี้ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ครูก็อยากให้นักเรียนทำใบงานที่ครูให้ไปนะครับ ใครทำเสร็จแล้วนะครับ ทำให้สวย อย่าทำ อย่าทำโดยลวกๆนะครับทำให้มันสวยงาม ใครทำเสร็จแล้วนักเรียนส่งให้ครูดูนะครับ เพื่อที่ครูจะได้ตรวจดูว่าอ่ะใครทำถูกบ้าง ใครทำเป็นระเบียบเรียบร้อย ใครทำไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ใครที่จะต้องปรับปรุงต่อไปนะครับ หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้นักเรียนทำใบงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรามาพบกับใหม่นะครับใน ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ